พระธรรมเทศนา ของท่านพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ขีณาลโย ตอนพิจารณากายจนเห็นจิตเกิดดับ
สำหรับคนที่มี อุปนิสัยวาสนาทางด้านการพิจารณากาย พอเริ่ม พิจารณา เกี่ยวกับอสุภกรรมฐานความ สกปรกของร่างกาย ความเน่าเปื่อยผุพังความตายความแตกดับสลายความแก่ความเจ็บความตาย ซึ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็จะรู้สึกว่าจิตมันหดตัวจากความฟุ้งซ่าน มีความปลงปล่อยวาง เกิดขึ้นที่ใจ ก็ ให้พิจารณา ช้าๆอย่าทำลวกๆอย่าพิจารณาลวกๆให้พิจารณาช้าๆให้ชัดๆให้ละเอียดละเอียดทุกขั้นตอนของการพิจารณา ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะ น้ำลื่นหล่อข้อน้ำมูด เยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะ ค่อยๆพิจารณาช้าๆชัดๆแล้วเมื่อพิจารณาถึงอวัยวะส่วนใดก็ให้ความรู้สึกว่าพิจารณาอวัยวะส่วนนั้นโยนออกทิ้งออกไปจากร่างกาย โยนไปโยนไปเน่าเน่าทุกชิ้นเน่าทุกชิ้นเน่าเปื่อยผุพังไปเน่าเปื่อยผุพังไปถ้าพิจารณาเห็นมันเป็นสดๆอยู่มันก็ยังยึดถือได้ต้องพิจารณาหรือว่าพิจารณามันเน่าอยู่ในร่างกายเราหรือเอามันโยนออกไปทีละชิ้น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  แต่บางท่านก็เพียงแค่ พิจารณาอาการสามสิบสองไปถึงอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งก็มีความรู้สึก ปลงปล่อยวางเมื่อมีความรู้สึกถึงอวัยวะส่วนนั้นที่เน่าเปื่อยผุพังไปชัดเช่นบางท่านเห็นว่ากระดูก พอถึงโครงกระดูกแตกดับสลายเป็นเถ้าธุลีจิตใจก็ปลงปล่อยวางไป บางคนแค่พิจารณาเห็นหนังที่เน่าเปื่อยผุพังตอนตายขึ้นอืดผุพองเปื่อยเน่า แค่ความรู้สึกอันนี้ก็ปลงปล่อยวางถ้าอย่างนี้เมื่อพิจารณามาถึงอาการสามสิบสองอาการใดอาการหนึ่งหรืออวัยวะใดอวัยวะหนึ่งแล้ว รู้สึกใจรู้สึกปลงปล่อยวางชัดเจนในอวัยวะนั้นหรือในอาการสามสิบสองอันนั้นก็ให้พิจารณาอยู่แต่อันนั้นอันเดียวอย่าเพิ่งรีบพิจารณาต่อไปจนถึงอาการครบสามสิบสองให้พิจารณาอาการนั้นหรืออวัยวะนั้นอย่างเดียวซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกใจก็จะรู้สึกปลงปล่อยวางไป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 เข้าไปถึงความจริงเรื่อยๆเห็นความจริงไปเรื่อยๆมันก็จะชัดเจน การพิจารณาในเรื่องของกายจะเป็นคนหยาบๆไม่ได้ต้องพิจารณาอย่างละเอียด พิจารณาเห็นให้ชัดๆแล้วก็เมื่อมีความรู้สึกแล้วก็ ค่อยๆเห็นให้มันชัดๆช้าๆช้าๆอย่าเร่งรีบ มันก็จะมีความรู้สึก ปลงปล่อยวางชัดเจนขึ้นในใจเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งปลงปล่อยวางหมดสิ้นเองด้วยใจของเขาเองไม่ใช่เราไปพิจารณาแล้วมีความรู้สึกสลดหดหู่ ร้องไห้หลงเพ้อไปเรื่อย คือ จิตใจมันยังไม่ทันปล่อยวางเองเลย เราร้องไห้ไปซะก่อนแล้ว ทำความรู้สึกบีบคั้นจิตใจให้มันสลดหดหู่อย่างนี้กลายเป็นวิปลาสไป จิตเขาเนี่ยมันจะมีแต่ความเข้าใจเข้าใจเข้าใจ แล้วก็มันก็รู้สึกปลงปล่อยวางเพราะความเข้าใจของจิตใจมันเชื่อน้อมลงไปอย่างนั้นว่ามันเป็นจริงอย่างนี้เราจะต้องเป็นจริงอย่างนี้ต้องมีความแก่มีความเจ็บมีความตายมีความเน่าเปื่อยผุพังเป็นธรรมดา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรเลยที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ ทั้งกายและจิต จิตมันก็ค่อยเข้าใจไปเข้าใจไปเห็นตามความเป็นจริงไปเห็นตามความเป็นจริงไปค่อยๆปลงปล่อยวางปลงปล่อยวางที่สุดจิตใจก็ปลงปล่อยวางของเขาไปเองด้วยตัวของเขาเองหมดสิ้น ตอนที่เขาปลงปล่อยวางหมดสิ้นเนี่ย แม้แต่จะพยายามพิจารณาเรื่องอสุภกรรมฐานมรณานุสติคือความตายเน่าเปื่อยผุพังขึ้นมาอีกเสี้ยวนาทีเดียวที่คิดมาจิตก็จะไม่ยอมคิดเป็นอันขาดเพราะเขาเข้าใจแล้วก็อิ่มในเรื่อง กายแล้ว อิ่มในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาของกายแล้วเขาก็จะไม่ยอมกินได้อีกเขาปฏิเสธไปเลย คือเราเป็นคนพยายามที่จะคิดแต่จิตก็ปฏิเสธคือคิดปุ๊บดับเลยคิดปุ๊บดับไปเลยกลางอากาศแล้วใจก็ จะหยุดการพิจารณาไปเองอัตโนมัติ ในเรื่องพิจารณานะหยุดการพิจารณาในเรื่องของกายไปเองเลยอัตโนมัติ จิตจะไม่ยอมพิจารณาอีกเลย ผมต้องดึงภาพ slow motion ไม่ยอมมันไป ใช้หนังมันจะจบเร็วปึ๊บเนี่ยมันจะเข้าใจเร็วที่จะปุ๊บอ้าวเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ต้องดึง slow motion มากเลยช้ามากเลย ที่นั่นเนี่ยผมก็ผมอยู่นั่นแหละ ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงไตน่องไตใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรเนี่ยดึงให้ slow motion ให้เห็นชัดๆชัดๆชัดๆเงี้ย ผมไม่อยากมันผ่านไปเร็ว คือมันทำไมเข้าใจเร็วเกินไป ปุ๊บปุ๊บ เห็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเข้าใจแล้วว่าของไม่เที่ยงโอ้ยมันหยาบไปอย่างเงี้ยเนี่ย เลยดึงไว้แต่ละภาพเนี่ย แต่ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงไตน่องไตใหญ่ม้ามตับปอดตัวเราจะแตกดับสลายกลายเป็นธุลีไปเป็นเถ้าธุลีมาจากดินกลับคืนสู่ดินมาจากน้ำกลับคืนสู่น้ำมาจากลมกลับคืนสู่ลม มาจากความว่างกลับคืนสู่ความว่าง ดึงมันช้าๆความเข้าใจตรงนี้ทั้งภาพทั้งความรู้สึกทั้งความเข้าใจดึงให้มันช้าๆช้าๆเป็น slow motion slow motion ยิ่งเดินหน้ายิ่งช้ามันยิ่งจะไปเร็วแล้วยิ่งดึงช้า ทั้งความรู้ความเข้าใจทั้งภาพเดินไปพร้อมกัน ช้าลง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 จนช้ามากเลยบางทีเนี่ย รอบเดียวถึงสว่างเลย ทุกทีนี่ผมก็เล่นฟันหนังไม่ได้กระดูกตับไตแต่พุงไตน่องไตใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจน้ำเลือดน้ำเหลือง ไปทีเดียวจบฟึบห้านาทีจบแล้ว โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้เลยอยากไปไหม อาการสามสิบสองเนี่ย เป็นจนถึงความแก่ความเจ็บความตายน่าเปื่อยเป็นธุลีดินไปเนี่ย ดึงอ่ะรอบเดียวสว่างเลย ไม่ยอมให้มันเดินหน้า ให้มันชัดๆอยู่นั่นเนี่ยแบบนั้นเนี่ยแล้วก็ที่ตอนนั้นมันมันมีความรู้สึกไงมันก็บอกว่ามันจบเร็วไปไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย ก็ดึงมันดึงมันจะช้ารีบไปไหนแล้ว มันมีเวลาตั้งคืนหนึ่ง ขี้เกียจตั้งรอบใหม่อยู่เลยตั้งรอบที่นะใหม่เลยตั้งรอบที่นะรอบเดียวมันจบไปคืนนึงคืนก็รอบเดียวพอละ กว่าจะถึงสุดท้าย เยื่อน้ำน้อยกระโหลกศีรษะติดดังนี้แล โอ้โหดึงทั้งคืนเลย
เวลาทำต้องทำให้ครบสามสองหรือว่าบางบางบางท่านมีมีไหมคะที่ว่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันจะถูกกับไอ้อันไหน ในอาการสามสิบสองนะพอ slow motion ไปผมไปเจอตรงที่ที่เรามันถูกกับวิสัยเก่าเนี่ย ไอ้ตรงนั้นมันจะรู้สึกจิตมันจะรู้สึกว่าหดตัวแล้วมันจะรู้สึกปลงปล่อยวาง มันจะรู้สึกสลดมันคือไม่ไม่ใช่ว่าสลดแบบว่ามีอารมณ์มันจะสังเวชตรงนั้นน่ะดึงดึงดึงอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนนะ ไม่ใช่สามสิบสองเนี่ยเท่ากันนะเวลาเท่ากันคือไอ้ตรงนั้นมันดึงอยู่ตรงนั้นเนี่ย ที่กระดูกเนี่ยโอ้ยกระดูกกระเยื่อในกระดูกเนี่ยผ่ากระดูกออกเนี่ย มันชัดกว่าตรงอื่นกระดูกเสร็จผ่าในกระดูกเห็นเยื่อในกระดูกเห็นเลือดในกระดูกโอ้ยตรงนี้นานมากเลยเพราะว่ามันมันชัดแล้วมันมัน แล้วมันรู้สึกว่าสลดสังเวชแล้วมันรู้สึกปลงปล่อยวาง แล้วอีตอนที่ ดึงเสร็จแล้วตอนปล่อยตอนเผาอะเผาหมดแล้วมันเก็บกระดูกเถ้ากระดูกตัวเองเนี่ย กระดูกเป็นผุยผงผสมกับไอ้ขี้เถ้าขี้ดินเป็นธุลีดิน ไอ้ตรงนี้ก็โอ้โหจิตมันปลงปล่อยวางมากเลยตอนโกยออกมาจากเตา มันเห็นตัวเองถูกโกยขี้เถ้าออกมาจากเตาเข้ากระดูกเนี่ยไอ้ตรงนี้มันโอ้ชัดมากในความรู้สึกมันรู้สึกว่าทั้งภาพทั้งความรู้สึกทั้งความปลงปล่อยวางทั้ง จิตมันสังเวชปลงสังเวชเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเดียวกันไปพร้อมกันแล้วตรงนี้ดึงช้ามากเลยสองภาค
อาจารย์แล้วบางบางทีหมายถึงว่าบางทีมันก็ตรงสังเวชแล้วบางทีมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมดาแล้วจะต้องทำไปเรื่อยๆ
ถ้าไม่ไม่รู้สึกอะไรก็ก็พิจารณาต่อไปเลยพิจารณาผมคนเล็กตัวอื่นต่อไป บางทีในอาการสายสองไม่ปลง ไม่ปลงก็ข้ามไปนู่นเลยข้ามไป เราต้องมีความแก่เป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความแก่ไปได้เราต้องมีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่อาจล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ไปตรงไปนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือ เราต้องมีความตายเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความตายไปได้ บางทีถึงพอถึงลงความตายก็ปลงปล่อยวางไปเลย แต่บางทีมันแห้งแล้งไม่มีอะไรเลยพิจารณาตรงนี้ก็ไปพิจารณานั่นเลย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาเวธัมมิโนอุปจิตวานิรุตติเตสังอุปสโมสุโข พอได้อนิจจาวัฏสังขารามันนึกถึงตัวเองตายโดนเผาบนเมรุเป็นขี้เถ้าธุลีตรงนี้จิตมัน ไม่รู้ไปอะไรมันลงเลย จิตมันลงตัวตรงนี้เลยมันหดตัวลงมาเลย มันสลดลงปล่อยวาง ตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยจะซ้ำอยู่แล้วเนี่ยไม่ไปไหนเลยซ้ำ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 อยู่นั่นแหละตั้งคืน อย่างเงี้ย พอลงที่อนิจจาวัฏสังขาราอุปาวยธัมมิโนอุปจิตวานิรุจันติเตสังอุปัสสโมตุโก โอ้ยตรงนี้ลงมาก บางทีมันก็ประกอบไปตัวนี้สเปสังขารานิจจาสเปสังขาราทุกขาสเปธัมมานัตตา แล้วก็อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสานมรณะยามริตปังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยร่างกายนี้อาจีรังไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งไปแล้วอธิเสสติจานอนทัพปะทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงชลังวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนมีละถัง หาประโยชน์มิได้ พอลงตรงเนี้ยจิตมันตรงเลย สงบเลย บางทีก็ต่ออนิอนิจจาวัฏสังขาราต่อเลยบางสกุลต่อเลย บางสกุลตัวเอง ไม่ใช่บางสกุลใครบางสกุลตัวเองอนิจจาวัฏสังขาราอุปเวยธัมมิโนอุปชิตวานิรุจันติเตสังอุปัสสโมตุโก มันเป็นขี้เถ้ากระดูกไป เราต้องมีอุบายว่าอันไหนที่มัน มันรู้สึกปลงปล่อยวางชัดเจนก็อยู่ตรงนั้นเลยจับจิตอยู่ตรงนั้นไม่ไป
ไม่ได้อยู่กับอารมณ์ใช่ไหมอาจารย์ไปหยิบขึ้นมาใหม่
นะ ไม่ไม่อยู่กับอารมณ์ฮะ
พอมันปองแล้วก็หยิบขึ้นมาอีกอันเก่า
อ่าพอมันไปบางทีมันไปสงบนิ่งว่างเราไม่สนใจตรงนั้นเลย พอพิจารณาเสร็จแล้วไปสงบนิ่งว่างไม่ได้สนใจตัวสงบนิ่งว่างเลยหยิบเอาตัว เอาตัวขึ้นมาพิจารณาใหม่เอาเอาตัวพิจารณานะ เอาเครื่องมือพิจารณาขึ้นมาพิจารณาใหม่ ยกขึ้นมาพิจารณาใหม่ไม่สนใจไอ้ไอ้จิตที่สงบนิ่งว่างโล่งโปร่งเบาสบายไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลยหยิบมาพิจารณาต่อจนกระทั่งมันพิจารณาไม่ได้พอคิดปุ๊บหายคิดปุ๊บหายคิดปุ๊บหายกลางอากาศเลย บางทีแยกเป็นจุดผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจน้ำเลือดน้ำเหลืองเนี่ยดึงทั้งหมดอาการสามสิบสองไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไร มันแห้งแล้งมากเลยมันแห้งแล้งแบบนี้ผ่าเลยควัก ควักลูกตาออกเราเป็นคนตาโบจะเป็นไงเอาผมออกดึงผมออกมาลอกหนังหัวออกลอกหนังออกจากตัวเหลือแต่เลือดแดงๆเนื้อกับเลือดแดงๆลอกหนังออก เหลือแต่อวัยวะตับไตไส้พุงไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจควักทิ้ง เอามือลงไปทำความรู้สึกควักทิ้งตับไตไส้พุงไส้น้อยไส้ใหญ่ควักอะไรให้เน่าหมดเน่าเน่าเน่าควักอะไรมาให้เน่าออกจากกายเน่าหมดเลย จนตั้งเหลือแต่โครงกระดูกตั้งอยู่ พิจารณาผ่าโครงกระดูก แบะโครงกระดูกออกเห็นเนื้อเยื่อในกระดูกน้ำเลือดน้ำเหลืองในกระดูกแบะออกอีก อย่างเงี้ยเห็นชัดมากเลย แล้วก็ที่สุดแล้วโครงกระดูกนั้นก็เผา เข้าเตาเผาเป็นเถ้าธุลีไป ไปโกยขี้เถ้าตอนเช้าที่เราไปเผาศพกัน นั่นแหละ แล้วแต่เทคนิค บางวันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยบางวันก็ไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ไม่ไม่มันทำซ้ำๆมันจิตมันคุ้น ต้องผ่าใหม่ ควักไอ้ดูตาลูเตอร์ควักควักผมอะไรก็หนังถอดหนังเนื้อหนังออกมันก็ไม่ไม่มันแห้งแล้งไม่เป็น ตัด เลยนี่ตัดขวางออกเป็นท่อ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 นตัดออกหมดเลย ผ่าออกทางด้านนี้ผ่าแบะออกผ่าร่างกายแบะออก มันก็เป็นมันก็รู้สึกได้ มันก็แล้วแต่ว่า ถ้าวันไหนพอเริ่มจับปุ๊บมันแห้งแล้งไม่ไม่ปลงปล่อยวางมันจิตไม่รู้สึกหดตัวไม่เอาเลยแสดงว่ามันไม่ใช่หาแง่มุมเลย ไม่เอาแล้วตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาอันนี้จังอันนี้จะเอาวัฏสังขารา เอาลงเลย ไปหาไปจนลงอ่ะลงแก่ใจแล้วจิตมันจะ จิตมันจะหดตัวลงมันจะสลด มันจะปรุงสังเวช แต่ถ้าพิจารณาแล้วแห้งแล้งมากเลยแสดงมันมันไม่ถูกตรงนี้ไม่ถูกเอามามานะ บางวันมันเคยถูกแล้วแต่ว่าพอเอามาวันนี้ไม่ถูก แต่อย่าเป็นคนอยากอยากไม่ได้ต้องละเอียด ต้องเห็นละเอียด มันจะไปเพ่งมันเฉยๆนั่นแล้วมัน มันแหลกไปเองนะไม่ใช่ น้อมใจลงไปเห็นมันแล้วน้อมใจลงไป ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ไม่อาจเป็นอย่างอื่นไปได้ เราต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่อาจเป็นอย่างอื่นไปได้ต้องน้อมใจลงมาช่วย ต้องเป็นผู้ฉลาด เอาแง่อื่นยกแง่อื่นมาพิจารณา ไปเลย รู้สึกเลย ลงอนัตตาบางทีมันไม่ลงที่อนิจจังมันลงที่อนัตตาบางทีมันก็ลงที่ทุกขัง ลงเป็นทุกข์ ให้มันหาแง่มุมมาลงไงก็ลงที่อนิจจังทุกขังอนัตตา บางทีมันลงพิจารณาเรื่องบางเรื่องมันลงลงแบบอนิจจังไม่เที่ยงแล้วก็ไม่เที่ยงบางทีลงที่เป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์บางทีก็ลงที่อนัตตาไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้เลยดับสนิทไม่มีส่วนเหลือมันก็ลงเลย เอ่อน้อมใจไปว่าเอาอย่างนี้มันไม่ลงก็ลงอ๋ออาจารย์เคยพูดอย่างนี้เรารู้สึกลงถึงว่าน้อมใจถึงก็ลง บางทีเรานึกภาษาบาลีไม่ได้เราก็นึกภาษาไทย ก็จะเป็นต้องนึกบาลี แต่เรานึกบาลีได้เรานึกบาลี บางทีเรานึกบาลีไม่ออกเรานึกภาษาไทย อย่างอนิจจาวัฏสังขาราอุปเวยธรรมิโนอุปจิตวานิพุจติเตสังอุปสโมสุโขบางทีเราแปลไม่ออกก็เห็นพระขึ้นไปชักผ้าบางสกุลศพ ตอนเผาบนเมรุ มันมันเห็นภาพเลยรู้สึกไปเลยอย่างนี้ไม่ต้องแปล ว่าอนิจจาวัฏสังขาราอุปเวยธรรมิโนอุปจิตวานิพุจติเตสังอุปสโมสุโขแปลว่าอะไรไม่ต้องแปลเลยเพราะว่ามันรู้สึกเลยอ่ะเดี๋ยวก็เรียกพระขึ้นไปบังสุกุลอีกแล้วไปบังสุกุลตัวเราอีกแล้วเราก็ต้องไปนอนให้เขาชักบ้านบางผ้าบังสุกุล เป็นนิจจาวัฏสังขาราบังสุกุลตัวเราไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องมีความรู้จักคำแปลเลยว่าแปลว่าอะไร บางทีรู้คำแปลแต่มันไม่ปลงแต่ถ้ามันเห็นภาพพจน์มันปลงว่ะ อย่างนั้นเราก็เอาภาพพจน์เลย แล้วก็เจอกันน้อมน้อมน้อม แล้วการพิจารณาก็ไม่จบแค่กาย แต่เราก็เห็นจิตเกิดดับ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 มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แล้วจิตมันเกิดดับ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 เหมือนแสงหิ่งห้อย จิตมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเหมือนแสงหิ่งห้อยเหมือนเหมือนเหมือนฟ้าแลบอ่ะมันยืนดูฟ้าแลบตะลึงดูฟ้าแลบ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 บนท้องฟ้าเงี้ย เห็นจิตเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองคือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง ธรรมก็ปรากฏว่า ให้เพิ่งเห็นว่าให้เห็นหน้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปยังหยาบอยู่ ให้เพิ่งเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีแต่ดับไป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  ก็เลยพอพอธรรมปรากฏอย่างนี้เสร็จก็มีแต่ดับไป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 เห็นแต่ดับไปเพิ่งเห็นแต่ดับไปดับไปดับไป จิตมันก็เป็นเองผลเกิดขึ้นเอง จิตเกิดเองดับเองมันแสงเองว่าบนฟ้าแลบ มันไม่มีผู้พิจารณาแล้ว สมกับคำว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังพระอรหันต์ทั้งหลายเห็นว่ามีแต่สิ่งใดโอ้มีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้นมีแต่ความดับไปเป็นธรรมดา ถ้ารู้สึกถึงใจแล้วจะกำลังพึงขึ้นมาโอ้มีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาท่านไม่ได้เรียกว่าอะไรเลย ไม่ได้เรียกมองว่ามันเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เป็นคิดนึกตึกตองปรุงแต่งเป่งจอบเด็ดกดก็ก็เรียกว่ามันไม่ได้เรียกชื่อเลย มันมีแต่อาการ อาการปรากฏอาการปรากฏอาการปรากฏแล้วก็ไม่เรียกอาการนี่ ท่านเห็นแต่ว่ามันเกิดดับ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 มีแต่ดับไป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 ไอ้ที่เกิดมาเนี่ยมีแต่ดับไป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  จนท่านใช้คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งไอ้ที่เกิดขึ้นน่ะ มันก็เกิดขึ้นมาเป็นธรรมดามัน ตามธรรมชาติแล้วไอ้ที่เกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาก็ดับไปเป็นธรรมดา ทั้งการเกิดเนี่ยหน้าเกิดก็เกิดก็เป็นธรรมดาของการเกิด เพราะยังเป็นขันธ์ห้าอยู่ยังไม่ตาย และการดับไปเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ดับไปเป็นธรรมดา ทั้งการเกิดและการดับจึงเป็นธรรมดา มีแต่จิตเกิดเองดับเองจิตเกิดเอง จิตเกิดเองดับเองไม่มีผู้เข้าไปพิจารณาจิตอีกเพราะว่าไอ้ผู้เข้าไปพิจารณาจิตเนี่ยมันก็คือจิตมันก็ปรุงแต่งมันจะไม่สิ้นปรุงแต่ง พอถึงจิตแล้วมันไปพิจารณาจิตไม่ได้เพราะจิตมันเกิดเองดับเอง พอเราไปพิจารณาจิตปุ๊บมันก็คือคิดคิดต่อไปอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันพิจารณาได้เฉพาะกาย แต่พอเราไปเราไปพิจารณาจิตเข้าไอ้ตัวพิจารณาเป็นจิตตัวเอง แต่กายเนี่ยมัน กายเนี่ยมันพิจารณาตัวมันเองไม่ได้ต้องเอาจิตไปช่วยพิจารณากาย แต่พอถึงจิตเนี่ยเราเอาจิตไปพิจารณาจิตไอ้ไอ้ตัวพิจารณามันเป็นจิตซะแล้วมันก็เลยไม่จบสิ้นสักทีวนเวียน เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันเลยเหลือแต่จิตเกิดเองดับเองยังกินจิตสมุทัยธรรมังสัพพสังนิโรธธรรมัง มีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา มีแต่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเหมือนแสงหิ่งห้อยแบบว่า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 แบบดับไปแบบดับไปแบบดับไปหรือเหมือนฟ้าแลบ ไม่มีผู้เข้าไปพิจารณา มันไม่ได้พูดถึงแล้วผู้เพ่งผู้จ้อง เอ๊ะเราเป็นผู้ดูหรือเราเป็นผู้คิดเอ๊ะเราคิดหรือว่าดูมันไม่มีพวกนี้มันมีแต่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไอ้ผู้ที่เข้าไปร่วมวงไพบูลย์ด้วยร่วมพิจารณาด้วยร่วมตรึกตรองร่วมหาเหตุผลมันไม่มีแล้ว หมดสิ้น ตรงเนี้ย เอ๊ะอย่างนี้เราจะต้องดูไหมเอ๊ะเราดูอย่างนี้จะติดไปไหม ผ่านขั้นตอนพวกนี้ไปหมดแล้ว มันเลยไปหมดแล้วมีแต่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง